สบายดีเนื่องในโอกาสปีใหม่สากลน,นี้ศูนย์ความงามดอกเตอร์นิดขออวยพรไซส์ให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญประสบผลสำเร็จในนาทีเวียกงานและขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและเป็นคนใหม่ในปีใหม่ๆเด้อปีใหม่สองพันสิสาม 2, 3, ที่จะมาฮอน,นี้ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขก,กายสุขใจความเจ็บอยาได้ความใครอยามีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดอ้อมี New Year feel as day with all things that's nice and bright

เจียชิงเหมยหมา,มานซิ่งฝูซินเหนียนคายซินควายเลยจูต้เจียหยู่ตนจีควายเลย ย่อชงชงเชี่ยเราสอนเราขุดท่อไฟเราลุเจ้าเปบจจอนเนียดซีก็ทีนั่งจะเดอจเรายอดเตียจอวีนยาวจอนูมัวนเสด็จนะยอกทากเนี่ยมัวจ้าเก๋นอกการย่อชงเทาก็มวเนี่ยม้วนกูทหกเนียดซีส้นเลี้ยงสตูทหกส้นมัวอ่าก้ามม้วเก่งกังนายกทหกส้นเลี้ยงสตูนอกการย่อชงสบายดีปีใหม่เนาะปีใหม่นี้บอกกับไอ้พรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเด้อ ข้อหือตุกุลเนาะปีใหม่มาฮอดแล้วตุกุลตอนในปรารถนาสิ่งได้คืออะไรแนวนันเนอคือมีสุขภาพแข็งแรงลำรวยข้อให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและกะลำรวยถ้ารวยแล้วมาสูนความงามด็อกเตอร์นิเตอร์แล้วเจอกันโชคดีปีใหม่